สวัสดีครับผมชุดใหม่มาอีกแล้วนะครับแฟชั่น PINK LUCIFER นะครับชุดนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวกิจกรรมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยดีกว่าเนาะกิจกรรมมาใหม่สองอย่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับมันก็มันจะอยู่ใน Lucky Royale ทั้งสองอย่างเลยครับอันแรกก็คือนี่เลยนะครับย้อนเวลาหัวขาวนั่นเองนะครับหัวขาวที่ผมชอบใส่มาในรูปแบบของแลกแบบนี้นะครับมันเป็นโทเค็นแบบนี้นะครับเป็นผลึกนะครับถ้าเราได้ปุ๊บเราก็สามารถเอาไปแลกได้เลยทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับผู้หญิงไม่เคยแจกฟรีผู้ชายเคยมาแล้วนะครับครั้งก่อนผมหมดไปประมาณ สองพัน เพชรนะครับครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันจะออกง่ายนะครับเห็นคนได้สองร้อยห้าสิบเพชรกันเยอะมากๆเลยนะครับก็ลองไปกดกันดูนะครับสำหรับชุดนี้นะครับมันยังมีอยู่นี่ครับของอันนี้มีห้าชิ้นนะครับผมมีแว่นมีทรงผมมีรองเท้ามีกางเกงแล้วก็มีเสื้อนะครับผมอันที่เท่ๆก็คืออะไรก็คือแว่นแล้วก็ทรงผมสองอย่างนี้ครับผมนะส่วนตัวผู้หญิงทรงผมน่ารักมากครับทรงผมน่ารักมากๆเลยเนี่ยที่ไม่เคยแจกฟรีไปนะครับผมเขาเท่แล้วก็แว่นสุดจับอีกอันนึงนะครับของเด่นวันนี้เลยก็คือ PINK LUCIFER นี่นะครับเป็นชุดผู้หญิงนะครับมีด้วยกันห้าอย่างเหมือนกันนะครับมีทรงผมทรงผมมองด้านหลังคล้ายๆทรงผมสีขาวๆนะครับที่อายุเกียร์ใส่นะครับแล้วก็มีหูฟังที่เป็นรูปปีกน่ารักดีเหมือนกันนะนี่อันนี้เป็นผ้าปิดปากครับรองเท้ากางเกงแล้วก็เสื้อนี่เสื้อมีเหมือนเหมือนมีหางมาอย่างนี้นะครับนี่โคตรน่ารักเลยนะครับมาในสู้สุ่มแปดทีนะครับอีกอันนึงก็เป็นชุดผู้ชายอันนี้นะครับทรงผมมันเท่ดีผมชอบนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรเราเอาอันนี้ออกกดสุ่มไปเก้าเพชรกดคลิกไปเลยโอ้โหนี่เรา <laughs> ได้นี้อยู่แล้วนะครับผมมันได้นี้อยู่แล้วนะก็ลองไปอันดูนะครับผมรู้สึกว่ามันผมไม่เล่นตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนี่ยผมก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับผมเราจะเอาเฉพาะของที่มัน limited limited นะครับผมอันนี้ก็นี่รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมมันมีแค่นี้แหละแล้วเราลองไปหาดูนะครับแล้วก็อะไรอ่ะนี่ครับมันจะมีของมาแจกนะครับผมเตรียมออกล่ามีของสามอย่างนะครับเป็นกระบองเป็นมีดแล้วก็เป็นกระทะนะครับแจกฟรีนะครับแจกฟรีแค่ลงไปเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วเราก็จะได้ก็กิจกรรมวันนี้ก็ลองไปเล่นดูครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าผมสวัสดีครับ